นปิถังอุปกิจังกาตบังโหติอันหานะสัมมยานันจาตถาปฏิภูจละนันจะอาสนะปัญญาปนันจาปานิยปริโภจนิโยปัฏฐาปนันจะชันดารหานังภิกขุนังชันดาหารนันจะเตสัญเยวะอากาตุโปสถานังปาริสุทธิยาปิอาหารนันจะอุตุภานันจะภิกขุกนะนาจะภิกขุนีนโมวาโตจาติตถาปุริเมสุจตุสุกิเตสุปฏิปกิจังอิดานิสุริยาโลกัสสะอธิตายนาทิอปารานิเตเมภิกขุนังวตังญาณันเตหิภิกขุหิกตานิปรินิธิตานิหนติชันดาหารโนปาริสุทธิอาหารนานิปนอีมิสังสีมายังหัตถปาสังวิจเหตวานิสินานังภิกขุนังอภาวโตนัตถิอุตุภานังนามาเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทันติเอวังตุอาจิคันนังอุตูนีถาปนาสาสเนเหมันตะกิมมะวาสานานังวาเสนาตีนิหนติอะยังกิมโหตุอิมัสมิงจอุตุมหิอัฏฐาอุโปสถาอิมินาปะเคนะเอโกอุโปสโทสัมปโตชะอุโปสถาอติกันตาเอโกอุโปสโทอวสิทโทอิติเอวังสเปหิอายสมันเตหิอุตุภานังทาเรตปัง
เอวัน
ภิกขุกันนะนานามะอิมาสมิงอุโปสถังเยอุโปสถัทายาสนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนีกันนะนาอิมาสมิงปนะอุโปสถังเยนเวนตุติภิกขุสนิปติตาหนติอิติสเปหิอายสมันเตหิภิกขุกันนะนาปิทาเรตปา
เอ
ภิกขุนีนโมวาโดปนอิดานิตาสังนติตายานัตถิอิติสักกรโนกาสานังอุปกิจจานังกตตานิกรโนกาสานังอุปกิจจานังปกาสิยาปรินิธิตตาเอวันตังววิถังอุปกิจจังปรินิธิตังโหตินิธิเตจะอุปกิจเจสเตโสนิวาโสจตุตสีปนะราสีสามกีนามัญญาตโรยะถายะอุโปสโทปนะราโส ยาวติกาจะภิกขุกัมมปตาสังอุโปสถาระหาจตารโรวาตาโตวาอติเรกาปกตตาปารายิกังอนาปนาสังเขนวาอนุขิตาเตจะโคหัตปาสังอวิจเหตวาเอกสีมายังเหตาเตสัญจวิกาลโภจนาดิวาเสนวัตุสภางาปฏิโยเจนวิจันติเตสัญจหัตปาเสหัตปาสโตปหิกรณวาเสนวเจตโบโกจิวาจานิยปุกโลเจนะทิเอวันตังอุโปสถกัมมังอิเมหิจตุหิลักขเนหิสังกะหิตังปตะกัลลังนามะโหติกาตุงยุตรูปังอุโปสถกัมมัสสะปตะกัลตังอิตวะอิดานิกริยมาโนอุโปสโทสังเขนะอนุมาเนตโป
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส สุนาตุเมขันเตสังโฆอตุโปสโทปนะราโส ยาดีสังฆสาปตะกัลลังสังโฆอุโปสถังกาตยะปาติโมขังอุติสยะติงสังฆสาปุปกิจังปาริสุทธิงอายสมันโตอาโรเจทะปาติโมขังอวิสิสามิตังสเปวาสันตาสาธุกังสุโนมะมนสิกโรมายสสิยาอาปติโสอาวิการยะอสันติยาอาปติยาตุนเมภวิตาปังตุนเมภเวนะโคปนายสมันเตปริสุทธาติเวทิสามิยะถาโคปนาปเจกพุทธสาวยากรณงโหติเอวะเมวังเอวะรูปายปริสายายาวตติยังอนุสาวิตังโหติโยปนะภิกขุยาวาตติยังอนุสาวิยามาเนสระมาโนสันติอปตินวิการยะสัมปยานามุสาวาจสังโหติสัมปยานามุสาวาโดโคปนายสมันโตอันตปายิโกธัมโมวุโตภะคะวาตาตัสมาสระมาเนนะภิกขุนาอาปันเนนะวิสุทธาเปเทนะสันติอาปติอวิกาตปาอวิกตาหิสามาสุโหติตตะริเมจตาโรปารายิกาธัมมาอุเดสอังกาชันติโยปนะภิกขุภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปันโนสิกขังปปจคายะตุปะยังอันนาวิกาตวาเมตุสังปติเสวยะอัตมาโสติราชานากาตยปิปารายิโกโหติอสังวาโสโยปนะภิกขุงามาวาอรัญญาวาอธินังเชยสังฆาตังอาดิเยยะยะถารูเปอธินาดาเนรายาโนโจรังเกเหตวาหาเนยุงวาปัญญยุงวาปปาเจยุงวาโจโรสีปาโรสีมุนโทสีเทโนสีติตถารูปังภิกขุอดินังอาดิยมาโนอยัมปิปารายิโกโหติอสังวาโสโยปนะภิกขุสันติตานุสวิกหังชีวิตาวโรเปยะสัทหารกังวาตาปริเยสยะมรณะวันนังวาสังวันเนยะมรณายวาสมาดาเปยะอัมโหปุริสกิงตุยหิมินาปาปะเกนะตุจิวิเตนะมะตันเตจีวิตาสยโยติอิติจิตามโนจิตสังกโปอเนกปริยาเยนะมรณะวันนังวาสังวันเนยะมรณายวาสมาดาเปยะอยัมปิปารายิโกโหติอสังวาโสโยปนะภิกขุอนาติยานังอุตริมนุสธัมมังอตุปนายิกังอารมาริยะญาณัสญาณัสนังสมุดาจารยะอิติญาณมิอิติปัสสามิติตโตอปเรนะสมเยนะสมุงกาหิยมาโนวาอาสมนุงกาหิยมาโนวาอาปันโนวิสุทธาเปโคเอวังวะเดยะอาญาณเมวังอาวุโสอวจังญาณมิอปสังปัสสามิตุชังอุสาวิลปินติอัญญาตระอธิมานาอยัมปิปารายิโกโหติอสังวาโสอุติธาโคอายสมันโตยตาโรปารายิกาธัมมาเยสังภิกขุอัญญาตรังวาอัญญาตรังวาอาปจิตวานลภติภิกขุหิสัตถิงสังวาสังยะถาปุเรตถาปชาปารายิโกโหติอสังวาโส ตัทธายสมันเตปุชามิกจิทาปริสุทธาทุติยมปิปุชามิกจิทาปริสุทธาตติยมปิปุชามิกจิทาปริสุทธา ปริสุทเถธายสมันโตตัสมาตุนเมเอวะเมตังหารยามิอิเมโคปนายสมันโตเตระสะสังขาดิเสสะธัมมาอุเตสังอังกาชันเตสังเกตานิกาสุกเวตถิอัญญาตระสุตินันตาสังขาดิเสโสโยปนะภิกขุโอตินโนวิปริโนตินจิเตนะมาตุงกาเมนะสัตถิงกายสังสกังสมาปเจยะอัฏฐากาหังวาเวทนิกาหังวาอัญญะรัสวาอัญญะรัสวาอังกาสะปารมาสนังสังฆาดิเสโสโยปนะภิกขุโอตินโนวิปาริโนตินจิเตนามาตุกามังตุทุลาหิวาจาหิโอภาเสยะยะธาตังยุวายุวติงเมตุนุปสังหีตามิสังฆาดิเสโสโยปนะภิกขุโอตินโนวิปาริโนตินจิเตนะมาตุกามัสสะสันติเกอัตตกามปาริจริยายะวันนังภาเสยะเอตระกังอภินิปาริจริยานังยามานิสังสีระวันตังกัลยาณธัมมังประมาจาริงเอเตนะธัมเมนะปริจริยาติเมตุนุปสังหีเตนะสังฆาดิเสโสโยปนะภิกขุสัจจริตังสมาปเจยะอิติยาวาปุริสมติปุริสัสวาอิทิมติจายตเนวาจารัตเนวาอันตปัสสตังคณิกายติสังฆาดิเสโสสัญญาจิกายปนะภิกขุนากุติงการยมาเนนะอาสามิกังอตุเตสังปมานิกาการเรตบาตตริจังปมานังดีกะโสดปาตสะวิดัตถิโยสุกตะวิดัตถิยาติริยังปตันตราภิกขุอภิเนตวาวัตุเดสนายะเตหิภิกขุหิวัทุงเดเสตบังอนารัมพังสปริกมนังสารัมเพเจภิกขุวัตถุสมิงอปริกมเนสัญญาจิกายกุติงการยาภิกขุวาอนาภินยวัตุเดสนายะปมานังวาอติกาเมยสังฆาดิเสโสมหัลลกัมปนะภิกขุนาวิหารังการยามาเนนะสัสสามิกังอตุเตสังภิกขุอภิเนตวาวัตุเดสนายะเตหิภิกขุหิวัทุงเดเสตบังอนารัมพังสปริกมนังสารัมเพเจภิกขุวัตถุสมิงอปริกมเนมหัลลกังวิหารังการยาภิกขุวาอนาภินยวัตุเดสนายะสังฆาดิเสโสโยปนะภิกขุภิกขุงดุโทโดโสอปาติโตอมุลเกนะปารายิเกนะธัมเมนะอนุทังเสยะอเปวะนามังอิมัมมาพรหมจริยาจาเวยันติตโตอปาเรนะสมเยนะสมนุงกาหิยมาโนวะอสมนุงกาหิยมาโนวะอมูลกันเจวตังอธิกรณงโหติภิกขุจโดสังปฏิภาติสังฆาดิเสโสโยปนะภิกขุโอตินโยปนะภิกขุภิกขุงดุโทโดโสอปาติโตอัญญภากิยาสะอธิกรณสะกินจิเตสังเลสมตังอุปาดายะปาราชิเกนะธัมเมนะอนุทังเสยะอเปวะนามอิมัมมาพรหมจริยาจาเวยันติตโตอปาเรนะสมเยนะสมนุงกาหิยมาโนวะอสมนุงกาหิยมาโนวะอัญญภาคิยันเจวตังอธิกรณงโหติโกติเอโสเลสมโตอุปาดินโนภิกขุจโดสังปฏิภาติสังฆาดิเสโสโยปนะภิกขุสมากาสะสังฆาสะเพดายปรกเมยะเทดนะสังวัตนิกังวาอธิกรณงสมาดายปะกังหาติหยาโสภิกขุภิกขุหิเอวมัสสะวจนิโย มาอายสมาสมังกาสาสังขาสะเถระยปรกมิเทดนะสังวัฒนิกังวาอธิกรณองสมาดายปะไกหะอัฏฐาสิสเมตายสมาสังเขนะสมังโกหิสังโฆสัมโมดามาโนอภิวดามาโนเอกุเตโสภาสุวิหารเตเตเอวันจะโสภิกขุภิกขุหิวุจมาโนตเทวปะกันเหยะโสภิกขุภิกขุหิยาวตติยังสมุภาสิตโปตัสสะปฏิสังกายะยาวตติยันเจสัมปนุภาสิยมาโนตังปฏิสัจเจยะอิเจตังกุสลังโนเจปะเหสัจเจยะสังฆาดิเสโส ตัสเสวะโคปนาภิกขุสาภิกขุหนติอนุวัตกาวะปวัตกาเอโกวาทเววาตโยวาเตเอวังวะเดยุงมาอายสมันโตเอตังภิกขุงกินจิอวัจุธาธัมมวาดีเจโสภิกขุวินยวาดีเจโสภิกขุอัมมากันเจโสภิกขุชันดันจะรุจินจะอาดายะโวหารติยานาติโนภาสติอัมมากัมเปตังขมติติเตภิกขุภิกขุหิเอวมัสสุวจริยามาอายสมันโตเอวังอวัจุธานะเจโสภิกขุธัมมวาดีนะเจโสภิกขุวินยวาดีมาอายตมันตานังปีสังฆเพโดโรจิตถะสเมตายตมันตานังสังเขนะสมังโกหิสังโฆสโมนามาโนอภิวดามาโนเอกุเตโสภาสวิหารติเตเอวัญจเตภิกขุภิกขุหิวุจมานาตเทวปกันให้ยุงเตภิกขุภิกขุหิยาวาตติยังสนุภาสิตบาตัสสะปฏิสังกายะยาวาตติยันเจสมานุภาสิยมานาตังปฏิสัจเจยุงอิเจตังกุสลังโนเจปฏิสัจเจยุงสังฆาดิเสโสภิกขุปเดวาตุปัจจยาติโกโหติอุเตสะปริยาปเนสุภิกขาปเดสุภิกขุหิสหธรรมิกังวุจมาโนอัตตานังอวาจานิยังกโรติมามังอายสมันโตกินจิอวจุธะกรยานังวาปาปะกังวาอหังปายสมันเตนะกินจิวะข้ามีกรยานังวาปาปะกังวาวิรบาทายสมันโตมะมะปจนายาติโสภิกขุภิกขุหิเอวมัสสะวจานิโยมาอายสมาอัตตานังอวาจานังอากาสิวาจานิยามิวะอายสมาอัตตานังกโรตุอายสมาปิภิกขุวเตสุสหธรรมเมนะภิกขุปิอายสมันตังวัคคันติสหธรรมเมนะเอวังสังวัฏฐาหิตัสสะภะคะวะโตปริสายปิดังอัญญมัญญวจเนนะอัญญมัญญวหาปเนนาติเอวัญจะโสภิกขุภิกขุหิวุจามาโนตเทวปะกันเหยะโสภิกขุภิกขุหิยาวาจานิยังภาสิตโปตัสสะปฏิสังกายะยาวาจยันเจสมุภาสิยมาโนตังปฏิสัจเจยะอิเจตังกุสลังโนเจปะไหเนสัจเจยะสังฆาดิเสโสภิกขุปเนวะอัญญตรังกามังวาติยมังวาอุปติสายวิหรติปุระดูสโกปปัสสมาจาโรตัสสะโกปปกาสมาจาราดิสันติเจวะสุยันติจะกุลานิจเตนะอุทานิดิสันติเจวะสุยันติจะโสภิกขุภิกขุหิเอวมัสสะวจานิโยอายสมาโคปุระดูสโกปปัสสมาจาโรอายสมาโตโคปปกาสมาจาราดิสันติเจวะสุยันติจะกุลานิจายสมาตาดุหานิดิสันติเจวะสุยันติจะปกมาตายสมาอิมัมมาอาวาสารันติอินหาวาเสนาติเอวันจะโสภิกขุภิกขุหิวุจามา โนเตภิกขุเอวังวะเดยะชันดากามิโนจะภิกขุโรสากามิโนจะภิกขุโมหกามิโนจะภิกขุภยากามิโนจะภิกขุตาดิสีกายาอาปติยาเอกจังปปาเจนติเอกจังนปปาเจนติติโสภิกขุภิกขุหิเอวมัสสวจนิโยมาอายสมาเอวังอวาจานะจะภิกขุชันดากามิโนนะจะภิกขุโดสากามิโนนะจะภิกขุโมหกามิโนนะจะภิกขุภยากามิโนอายสมาโคปุระดูสโกปปะสมาจาโรอายสมาโตโคปาปกาสมาจาราดิสันติเจวาสุยันติจะปุรานิจายสมาตาดุหานิสันติเจวาสุยันติจะปกมาตายสมาอิมัมสมาอาวาสารันเตอิหาวาเสนาติเอวันจะโสภิกขุภิกขุหิวุจมาโนตเทวปกันหิยะโสภิกขุภิกขุหิยาวตติยังสลุภาสิตโปตัสสะปฏิสังกายะยาวตติยันเจสมนุภาสิยะมาโนตังปฏินิสาเจยะอิเจตังกุสลังโนเจปฏินิสาเจยะสังฆาทิเสโส อุติภาโคอายสมันโตเตระสะสังฆาทิเสสาธัมมาปปัฏฐมาปฏิกาจตารโรยาวาตติยากาเยสังภิกขุอัญญะตรังวาอัญญะตรังวาอาปจิตวายาวติขังญาณังปฏิชาเดติตาวติขังเตนะภิกขุนาอากามาปริวัฏปังปริวุธาปริวาเสนะภิกขุนาอุตริงชารตังภิกขุมานาตายาปฏิปจิตปังยิสมะมานะโตภิกขุยันทาสิยาวีสติกันโนภิกขุสังโฆตัทธโสภิกขุอเพตโปเอเกนะปิเจภูโนวีสติกันโนภิกขุสังโฆตังภิกขุอภิยะโสจะภิกขุนะหิโตเตจะภิกขุการัยหาอายังตถาสามีจิสัทธายสมันเตปุชามีกจิทาปริสุทธาทุติยมปิปุชามีกจิทาปริสุทธาตติยมปิปุชามีกจิทาปริสุทธาปริสุทเถธายสมันโตตัสมาตุนหิเอวะเมตังธารยามิอิเมโคปนายสมันโตเดเวอนิยตาธัมมาอุเตสังอังกชันติโยปนะภิกขุมาตุกาเมนะสัตถิงเอโกเอกยระโหปฏิชันเนอาสเนอนักมิเยนิสัจจังกเปยตเมนังสันติยวาจสาปาติกาดิสวาตินังธรรมานังอัญญาตเรนวาเดยาปาราจิเยนวาสังฆาริเสเสนวาปาจิตเยนวานิสัจจังภิกขุปฏิจนะมาโนตินังธรรมานังอัญญาตเรนการเรตโปปาราจิเยนวาสังฆาริเสเสนวาปาจิตเยนวาเยนวาสาสัตถิยวาจสาปาติกาวาเดยาเตนะโสภิกขุการเรตโปอยังธัมโมอนิยโต นะเหวะโคปนาปฏิชันนังอาสนังโหติทาวังกัมมนิยังอราจโคโหติมาตุกามังภิกขุลาหิวาจาหิโอภาสิตุงโยปนะภิกขุตถารูเปอาสเนมาตุงกาเมนะสัตถิงเอโกเอกยระโหนิสัจจังกเปยะตเมนังสัตถยวาจสาปาติกาดิสวาดวินนังธรรมานังอัญญาตเรนาวาเดยะสังฆาดิเสเสนวาปาจิตเยนวานิสัจจังภิกขุปฏิจนะมาโนดวินนังธรรมานังอัญญาตเรนการเรตโปสังฆาดิเสเสนวาปาจิตเยนวาเยนวาสาสัตถยวาจสาอุปาสิกาวาเดยาเตนะโสภิกขุการเรตโปอายัมปิธัมโมอนิยโตอุติธาโคอายัสมันโตเดเวอนิยตาธัมมาตัทธายัสมันเตปุชามิกจิทาปริสุทธาทุติยมปิปุชามิกจิทาปริสุทธาตติยมปิปุชามิกจิทาปริสุทธาปริสุทเถธายัสมันโตตัสมาตุนหิเอวะเมตังธารยามิ อิเมโคปนายสมโตติงสะนิสังขิยาปาจิตยาธัมมาอุเดสังอังกาชันเต เนเถตาจีวรสมิภิกขุนาอุภะตาสมิงกาทีเนดาสาหะปรมังอติเรกจีวรังคาเรตปังตังปฏิกาเมโตนิสังขิยังปาจิตยังเนเถตาจีวรสมิภิกขุนาอุภะนาสมิงกาทีเนเอกวัตปิเจภิกขุติจีวเรนังอุปวาสยะอัญญตระภิกขุสมัตติยานิสังขิยังปาจิตยังเนเถตาจีวรสมิภิกขุนาอุภะตาสมิงกาทีเนภิกขุโนปเนวะกาลจีวรังอุปาเจยะอากังขมานินภิกขุนาปฏิกเหตปังปฏิกเหตวาขีปเมวะกาเรตปังโนจัสสะปาริปุริอาสาปรมันเตนะภิกขุนาตังจีวรังนิพิตปังปุณสสะปาริปุริยาตติยาปจาสายะตาโตเจอุตเรนิสิปยะทุติยาปิปจาสายะนิสังขิยังปาจิตยังโยปนะภิกขุอัญญาติกยภิกขุนิยาปุรังมะจีวรังภวะเปยวารจาเปยวาอาโกตาเปยวานิสังขิยังปาจิตยังโยปนะภิกขุอัญญาติกยภิกขุนิยาหัตถโตจีวรังปฏิกันหยะอัญญาตระปริวัตตกานิสังขิยังปาจิตยังโยปนะภิกขุอัญญาตกังกหปติงวากหปตานิวาจีวรังวิจาปยะอัญญตระสมยานิสังขิยังปาจิตยังตถายังสมโยอาชินะจีวโรวาโหติภิกขุนัฏฐจีวโรวาอายันตถาสมโยตันเจอัญญาตโกกหปติวากหปตานิวาบะผู้หิจีวเรหิอภิยคุมปวาเรยะสันทรุตระปรมันเตนะภิกขุนาตโตจีวรังสาดิตปังตโตเจอุตาริงสาดิยยะนิสังขิยังปาจิตยังภิกขุงปเนวะอุติสะอัญญาตกัสสะกหปติสวากหปตานิยาวาจีวรเจตาปนังอุปคตังโหติอิมินาจีวรเจตาปะเนนะจีวรังเจตาเปตวาอิทันนามังภิกขุงจีวเรนะอาชาเดสามีติตัตระเจโสภิกขุปุเตปวาริโตอุปสังกปิตวาจีวเรวิกปังอาปเจยะสาธุวัตมังอายสมาอิมินาจีวรเจตาปะเนนะเอวะรูปังวาเอวะรูปังวาจีวรังเจตาปตวาอาชาเดหิติกรยานะกัมยตังอุปาดายะนิสังยิยังปาจิตยังภิกขุงปเนวะอุติสะอุขินนังอัญญาตการนังกหปตินังวากหปตานินังวาปเจกจีวรเจตาปนาอุปคตาหนติอิเมหิมยังปเจกจีวรเจตาปเนหิปเจกจีวรานิเจตาเปตวะอิทันนามังภิกขุงจีวเรหิอชาเดสามาติตตระเจโสภิกขุปุเตปวาริโตอุปสังกปิตวาจีวเรวิกปังอาปเจยะสาธุวัตมังอายสมันโตอิเมหิปเจกจีวรเจตาปเนหิเอวะรูปังวาเอวะรูปังวาจีวรังเจตาเปตวาอาชาเดทอุโขวะทันตาเอเกนาติกรยานะกัมยตังอุปาดายะนิสังขิยังปาจิตติยังภิกขุงปเนวะอุติสาราชาวาราชโภวาพระหมโนวากหปติโกวาดูเตนะจีว